น่วยที่ สี่ ตัวแปรและชนิดของข้อมูล Variable and Data Type สาระการเรียนรู้ของหน่วยที่ สี่ นี้ก็จะประกอบด้วยความหมายของตัวแปร กฎการตั้งชื่อตัวแปร การใช้งานตัวแปร ชนิดของข้อมูล การตรวจสอบชนิดของข้อมูล การแปลงชนิดของข้อมูล การแสดงผลทางหน้าจอ <coughs> การแสดงผลข้อความแบบต่างๆ การเขียนคำอธิบายหรือคอมเมนต์ ก่อนที่จะเข้าสู่หน่วยการเรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับตัวแปร และชนิดของข้อมูล ซึ่งชนิดของข้อมูลในภาษา Python มีทั้งหมด แปด ชนิดด้วยกัน คือตัวเลข ข้อมูลแบบเรียงลำดับ การจับคู่ Mapping Callable Module Class Instance Class และไฟล์ ซึ่งแต่ละชนิดก็จะมีการแยกย่อยออกไปอีก แต่ทั้งนี้ก็ยังมีการตรวจสอบข้อมูลและการสามารถแปลงชนิดของข้อมูลได้ มาดูความหมายของตัวแปร ตัวแปร Variable ก็หมายถึงชื่อหรือเครื่องมือที่กำหนดขึ้นสำหรับใช้เก็บค่าในหน่วยความจำ ตัวแปรจะมีชื่อสำหรับใช้ในการอ้างถึงข้อมูลในการเขียนโปรแกรม ค่าของตัวแปรสามารถที่จะกำหนดได้ใน runtime หรือเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่โปรแกรมทำงาน กฎการตั้งชื่อตัวแปรหนึ่งตัวอักษรตัวแรกต้องเป็นภาษาอังกฤษ ตามด้วยตัวอักษรหรือตัวเลขใดๆก็ได้ เช่น score score one เป็นต้น สอง ชื่อตัวแปรห้ามมีช่องว่าง จุดทศนิยม และสัญลักษณ์พิเศษ ยกเว้นมี underscore เท่านั้นก็มี underscore ได้ห้ามเป็นวรรค สาม การใช้ตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่และอักษรพิมพ์เล็กมีความแตกต่างกัน เพราะนั้นต้องคอยดูให้ดีนะ มีความแตกต่างกัน จะถือว่าเป็นคนตัวแปรคนละตัวกันนะ ห้ามใช้คำสงวน <coughs> หรือชื่อตัวแปร เดี๋ยวจะบอกนะว่ามีคำสงวนอะไรบ้าง ห้าควรจะตั้งชื่อให้สื่อความหมาย ใกล้เคียงกับค่าที่จะเก็บสามารถอ่านและทำความเข้าใจได้ง่าย หก ห้ามใช้เครื่องหมายต่อไปนี้ในการตั้งชื่อตัวแปร เจ็ด ตัวแปรไม่ควรยาวเกิน สองร้อยห้าสิบห้า ตัวอักษร ตัวแปรที่มีความยาวมากๆ หรือเป็นการผสมระหว่างคำให้ใช้ underscore เชื่อมคำเหล่านั้นแทน มาดูคำสงวน คำสงวนเนี่ยจะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด คำที่ห้ามใช้เป็นตัวแปรนะครับ ยกตัวอย่างนะ ก็จะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด ตัวที่ห้ามใช้ เช่น and as assert break เป็นต้น การใช้งานตัวแปร <coughs> หนึ่ง การประกาศตัวแปรนะก่อนใช้งานตัวแปรใดๆเนี่ยจำเป็นจะต้องประกาศให้คอมพิวเตอร์รู้เสียก่อน ตามหลักการจะต้องประกาศค่าตัวแปรให้สอดคล้องกับข้อมูลที่จะนำไปใช้ ยกตัวอย่างนะ price เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้เครื่องหมาย sharp ก็จะอธิบายว่า Python จะพิจารณาว่าเป็นจำนวนเต็ม นะ vat ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด display ให้แสดงค่านะเป็น string total เท่ากับ price คูณด้วย vat นะบวกด้วย vat นะ สอง กำหนดค่าตัวแปรนะมีรูปแบบดังนี้ เช่นตัวแปรเท่ากับค่าของข้อมูล เช่น name เท่ากับอะไร นะ string เท่ากับอะไร text เท่ากับอะไร อันนี้คืออันนี้คือตัวแปร การใช้งานตัวแปรยกตัวอย่างตัวอย่าง สี่จุดหนึ่ง การกำหนดค่าตัวแปรเนี่ยยกตัวอย่างนะ count เท่ากับ หนึ่งร้อย นี่คือค่าตัวแปร counter my name นะครับเป็นค่าตัวแปรให้ปริ้น ให้ปริ้นตัวแปรออกมา ก็แสดงค่าแบบนี้ สาม การใช้ตัวแปร ตัวแปรจะต้องมีประกาศและกำหนดค่าไว้แล้วเท่านั้น จึงจะสามารถนำไปใช้งานได้ อันนี้ยกตัวอย่างการใช้ตัวแปรเห็นไหม a เข้ามา b ก็คือ a ตัวแปร a เท่ากับหนึ่ง ตัวแปร b เท่ากับสอง x เท่ากับ y เท่ากับ z เท่ากับสิบ ให้ปริ้นค่าต่างๆออกมา เวลาเวลาเราใช้นะในการทดสอบเราก็พิมพ์ในในตัว editor นะแล้วเซฟพอเซฟเสร็จแล้วก็เราก็รันนะจะเป็นอย่างนี้ตลอดรันก็จะโชว์ในตัวที่เป็น Python Shell นะครับ การใช้งานตัวแปรในภาษา Python นั้นสนับสนุนการกำหนดให้ค่าตัวแปรหลายค่าในคำสั่งเดียวนะ ก็ได้นะครับ มาดูชนิดของข้อมูล ชนิดของข้อมูล Data Type จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆ ก็คือ หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐาน นะจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มย่อย ที่เกี่ยวกับตัวเลขแล้วก็ข้อมูลที่ข้อความ ข้อมูลที่เป็นตัวเลขก็หมายถึงชนิดของข้อมูล สามารถเก็บข้อมูลที่เป็นข้อมูลทั่วไปหรือข้อมูลพื้นฐาน คือเลขจำนวนนับนะจะมีสี่ชนิดด้วยกันก็คือ หนึ่ง <coughs> เลขจำนวนเต็ม integer สอง เลขทศนิยมหรือจำนวนจริง สาม จำนวนตรรกะ นะ <coughs> ยิงก็จะเพิ่มก็ได้นะ เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ เลข เหมือนกันนะ ตัวอย่างที่ สี่จุดสาม การกำหนดค่าตัวแปรที่เป็นตัวเลข ก็จะออกมา x เท่ากับ สามสิบ y เท่ากับ ยี่สิบ เห็นไหมตัวแปรเท่ากับตัวเลข print x บวก y ก็จะเท่ากับ ห้าสิบ save and run ตัวอย่างที่ สี่จุดสี่ นะฮะ ก็กำหนดค่าตัวแปร z เท่ากับ x บวก y ก็ print z ก็ได้ นะแทนที่เราจะ print บอก print x บวก y นะแล้วก็ให้ให้ตัวแปร z เท่ากับ x บวก y ก็ print z อย่างนี้ออกมาก็ได้ อันนี้คือตัวอย่างที่ สี่จุดห้า อันนี้เป็นข้อความ logic หรือตรรกะนะเปรียบเทียบเท่ากันหรือไม่ พอเราพิมพ์เสร็จ <coughs> ตัวนี้ถ้าเราพิมพ์ x เท่าเท่ากับ y ก็ค่าค่าจริงก็คือเป็น true ก็คือค่าที่เป็นจริง ถ้าค่าที่เป็น false ก็คือค่าที่เป็นเท็จ อันนี้เปรียบเทียบค่าต่างๆนะก็จะออกมาหลายแบบนะลองสอบทดสอบดู อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะตรรกะเทียบเท่ากัน x เท่ากับ y true นะ x เท่ากับ x เท่ากับ y ใช่ไหม ชื่อเดียวกันก็ถูก ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ก็ออกค่าเป็น false สังเกต ตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่เห็นไหมจะแตกต่างกัน ข้อมูลชนิดข้อความ นะที่เป็นตัวอักษรข้อความหรือประโยคนะครับ ซึ่งจะอยู่ใน single quote หรือ double quote อันนี้คือ single quote ก็คือเครื่องหมายคำพูดอันเดียว หรือ double quote ก็แบบที่อธิบายไว้หน่วยการเรียนที่แล้วนะ ตัวอย่างที่ สี่จุดเจ็ด นะการกำหนดค่าตัวแปรที่เป็นข้อความตัวเดียวนะ print hello python ออกมาเลย ตัวอย่างที่ สี่จุดแปด การแสดงผลข้อความหลายตัวนะก็มาต่อกัน นะครับ สองชนิดข้อข้อมูลเชิงประกอบนะข้อมูลเชิงประกอบก็คือ opposite data type เนี่ยก็คือข้อมูลที่ผู้เขียนโปรแกรมสามารถสร้างขึ้นมาโดยการผสม นะ ยกตัวอย่างเช่น นะก็จะแบ่งออกเป็น list นะ list ก็คือโครงสร้างข้อมูลชนิดหนึ่งใน Python ที่ใช้เก็บข้อมูลแบบลำดับนะเดี๋ยวดูตัวอย่าง ปึ๊บ <coughs> ข้อมูลใน list เนี่ยจะเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยม <coughs> เครื่องหมายเหลี่ยมแล้ววงเล็บเหลี่ยม แล้ววงเล็บเหลี่ยม print x แล้วค่าตัวแรกนี้จะเป็นลำดับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเราให้ print x ที่มีลำดับที่หนึ่งก็คือตัว สิบ เห็นไหมผลลัพธ์ออกมา สิบ นะตัวแรกเราจะเป็น ศูนย์ เห็นไหมครับตำแหน่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง การลบข้อมูลใน list นะก็ใช้คำสั่ง del การลบข้อมูลใน list ก็เหมือนกันจะใช้ remove ก็ได้นะ remove สี่ นะก็จะเหลือเห็นไหม a b d ลบข้อมูล สี่ ออก ถ้าลบมากกว่าหนึ่งข้อมูลก็ได้นะเราก็ใส่คำสั่ง del x แล้วก็ แล้วเลขลำดับใน list นะจะลบลำดับที่นั้นหนึ่งก็คือ b สามก็คือ d สามก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อ้าวทำไม ศูนย์ หนึ่งอ๋อโอเคก็ออกมาเหลือ print x นะก็ a d e <coughs> ตัวอย่างที่ สี่จุดสิบสาม การนับจำนวนใน list นะว่ามีลำดับเท่าไหร่ สองที่อยู่ลำดับที่ละเท่าไหร่ ลำดับที่สาม มีอยู่สามตัวนะ หนึ่ง สอง สาม การหาค่าดัชนีใน list นะ index สาม การขอดูค่าใช้ list โดยการระบุตำแหน่ง นะ เอ หนึ่ง นะก็คือสอง การขอดูค่าใช้ใน list โดยการระบุตำแหน่งนะ บี สอง ก็คือ U นะ ศูนย์ หนึ่ง สอง การคัดลอกค่าใน list นะการคัดลอกค่าใน list ก็คือตัว U เป็นลำดับสอง ศูนย์ หนึ่ง สอง การพิมพ์ค่าที่ต้องการใน list นะสมชายก็คือลำดับที่ศูนย์ การเปลี่ยนค่าใน list นะ เป็น I love เห็นไหม บี สอง ให้เท่ากับมาริสาเสียให้พิมพ์ค่า B เปลี่ยน U จากเป็นกับ U เป็นมาริสา การนับจำนวนใน list นะโดยใช้คำสั่ง len นะ len len b ก็มี หนึ่ง สอง สาม ต่อไปชนิดของข้อมูลประเภท tuple นะ tuple ก็คือ มีลักษณะโครงสร้างคล้าย list สามารถเก็บข้อมูลได้ในปริมาณมาก และสามารถเก็บข้อมูลในต่างประเภทกันได้ในภายในตัวแปรเดียวกัน ก็โดยจะใช้สัญลักษณ์วงเล็บนะวงเล็บปกติเนี่ยนะครับ เปิดปิดธรรมดา นี่เป็น tuple นี่ tuple ที่หนึ่ง tuple ที่สอง tuple ที่สาม tuple ที่สี่ tuple ที่ห้าให้ print tuple ที่หนึ่งออกมา เห็นไหม จะอยู่ในวงเล็บ dictionary นะหรือเราเรียกย่อๆว่า dict นะเป็นตัวแปรชนิดเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ตลอดเวลาคล้ายกับ list และมีลักษณะการเก็บข้อมูลที่เหมือนกับ list และ tuple คือสามารถเก็บข้อมูลได้หลายค่า และต่างชนิดกันได้พร้อมๆกัน ใน dict นะจะเป็นเครื่องหมายปีกาและวงเล็บปีกานะครับ การจัดเก็บข้อมูลใน dict นะ age อายุออกมา การทดสอบชนิดของข้อมูลว่าเป็น dictionary หรือไม่ทดสอบ age เป็น dict ไหมก็จะออกค่ามาเป็น dict เพราะอยู่เครื่องหมายวงเล็บปีกา กรณีที่ไม่มีข้อมูลใน dict นะก็จะขึ้น tag error ขึ้นมา การเพิ่มค่าตัวแปรใน age นะ ใน dict นะครับเพิ่มค่าตัวแปรไปก็จะเพิ่มค่าไป การเพิ่มข้อมูลหรืออัปเดตในข้อมูลใน dict ก็จะใช้คำสั่งนี้ ชนิดของข้อมูลประเภทที่ สี่ คือเซต เซตในทางคณิตศาสตร์เป็นคำสั่งที่ใช้บ่งบอกถึงกลุ่มของสิ่งต่างๆว่าสิ่งใดอยู่ในกลุ่ม สิ่งใดไม่อยู่ในกลุ่มนะเดี๋ยวดูตัวอย่าง สี่จุดสองแปด นะการสร้างตัวแปร set x เป็นให้เป็นเซตว่างเมื่อเรียกคำสั่ง type set ก็จะแสดงประเภทของตัวแปร set ก็คือ set นะดูตัวแปรนะเราพิมพ์เข้าไป เห็นไหมเป็นตัวตัวแปรของค่าว่างนะ empty เป็นค่าว่างออกมา ประเภทการประกาศตัวแปรเซตที่ไม่ว่าง ต่อไปการตรวจสอบชนิดของข้อมูล การป้อนข้อมูลอาจจะต้องมีการตรวจสอบชนิดของข้อมูลเพื่อตรวจสอบว่า ข้อมูลเป็นชนิดใดจะได้ทำการกำหนดให้ถูกต้องนี่ type สิบห้า เราดูว่า สิบห้า เป็นชนิดของข้อมูลออกมาเป็น int นะก็คือเป็น จำนวนจริง เห็นไหมเป็น float ก็จะเป็นจำนวนทศนิยม สิบสี่จุดสาม พิมพ์ type good morning ก็ออกมาเป็นค่า string ชนิดของข้อความ สรุปนะก็ออกมาแบบนี้โอเคเราสามารถลองทดสอบใน shell ก็ได้นะครับ int ก็คือข้อมูลตัวเลขจำนวนเต็ม float ก็คือตัวเลขชนิดทศนิยม string ก็คือข้อมูลชนิดของข้อความหรือตัวอักขระ การแปลงชนิดของข้อมูลนะ เราสามารถแปลงได้ การแสดงผลผ่านทางหน้าจอก็คือใช้คำสั่ง print นะ print สามบวกห้าออกมาเป็นแปดนะ print ข้อความก็ได้ การแสดงผลข้อความที่เป็นแบบต่างๆนะคือคือเหมือนที่มี single quote หรือ double quote อยู่ด้วยกันนะหรือใช้ backslash ในการไว้ข้างหน้าก็ได้ ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องหมาย single quote หรือ double quote ก็ได้นะยกตัวอย่างเช่น อันนี้ print good morning โอเค ใช้ double quote ทั้งสองตัว อันนี้ I said I love you นะ อันนี้ก็จะเป็น single quote ข้างนอกกำกับด้วยเครื่องหมายคำพูดคือ double quote ก็ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหม อันนี้ใช้เครื่องหมาย ถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้เครื่องหมาย single quote ทั้ง สาม ตัวเลย เราก็ใช้เครื่องหมาย slash นะ กำกับ backslash กำกับ เห็นไหมก็จะออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้ การแสดงแบบข้อมูลหลายบรรทัดนะ double quote สามตัว นะโดยใช้คำสั่ง poem นะ poem ร่วมกับ double quote สามตัวก็ดู อ่าใช้กรณีพิมพ์หลายบรรทัดพิมพ์คำสั่งตัวเดียว เวลาออกมาก็จะออกมาแบบนี้เลยนะไม่ต้องพิมพ์พิมพ์หนึ่งบรรทัดพิมพ์สองบรรทัดเลยไม่ต้อง การแสดงผลแบบเชื่อมข้อความ นะก็ใช้เครื่องหมายบวกในการเชื่อมข้อความก็ได้ นะตัวแปร a เท่ากับ love b เท่ากับ you your c เท่ากับ self print a บวก b บวก c ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ การแสดงผลข้อความแบบต่างๆแบบที่สี่ <coughs> การพิมพ์บรรทัดเดียวโดยใช้เครื่องหมายเซมิโคลอน ก็จะออกมาเป็น รูปหัวใจนะลอง พิมพ์ <coughs> ใช้เครื่องหมายเซมิโคลอนคั่นแต่ละบรรทัดนะ การพิมพ์ข้อความและตัวเลข กรณีที่มีทั้งข้อความและตัวเลขนะเราก็สามารถที่จะให้กำกับออกมาได้ ตัวอย่างที่ สี่จุดสี่สอง การพิมพ์ข้อความและตัวเลขโดยมีการใช้ input <coughs> คือการ input คือการพิมพ์ข้อกรอกข้อข้อมูล นะ input อะไรแล้วให้ออกค่าเช่น ค่าตัวแปรให้ input เป็นเลขห้าตัวแปร b พิมพ์ input ให้เป็นเจ็ดนะพอ print a บวก b ก็จะเท่ากับ สิบสอง นี่เป็นต้น ก็จบหน่วยที่สี่เพียงนี้ก็เดี๋ยวต่อกันหน่วยที่ห้าต่อไปนะครับสวัสดีครับ